สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา ทำการเพิ่มบัตรในส่วนของเครื่อง เอส ซี หนึ่งศูนย์สาม กันนะครับ วิธีการใช้เครื่องง่ายๆนะครับ เพียงแค่เรากดปุ่มเมนูนะครับ เมนูของเครื่องเนี่ยจะเป็นภาษาไทยนะครับ เข้ามาที่ในส่วนของจัดการผู้ใช้ นะครับ โดยที่ในส่วนของจัดการผู้ใช้เนี่ยจะมีในส่วนของบันทึกผู้ใช้นะครับ บันทึกผู้ดูแลแล้วก็ลบ บันทึกผู้ใช้นะครับก็คือผู้ใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับผู้ดูแลที่ต้องการเข้ามาจัดการเมนูของตัวเครื่องเนี่ยให้ใช้ในส่วนของบันทึกผู้ดูแลแทนนะครับ ทีนี้เราจะใช้ในส่วนของการบันทึกบัตรปกติหรือว่าบัตรของพนักงานนะครับ เราที่ บันทึกผู้ใช้นะครับ กดปุ่มโอเคเข้าไปนะครับ จะมีให้ทำการบันทึกอยู่ สาม แบบนะครับ แบบแรกก็คือบันทึกการ์ดอย่างเดียวนะครับ เมนูที่สองก็คือบันทึกรหัสผ่านนะครับ แล้วก็เมนูที่สามจะใช้ในส่วนของบันทึกการ์ดบวกกับในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ใช้ใช้งานคู่กันสองอัน ทีนี้เราจะใช้แค่เมนูแรกก่อนนะครับ ในส่วนของบันทึกในส่วนของการ์ดนะครับ เข้าที่เมนูแรกนะครับ เลือกรหัสพนักงานที่เราต้องการนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ในส่วนของตัวเลขนะครับ อันนี้ผมสมมุติว่าผมเป็นรหัสพนักงานหนึ่งสองสามสี่นะครับ ให้กดตกลง นะครับ แล้วก็ทาบบัตร นะครับ เสร็จแล้วกดตกลงอีกทีหนึ่งเพื่อทำการยืนยัน นะครับ ตัวเครื่องจะถามว่าคุณต้องการเก็บข้อมูลในส่วนของการ์ดกับผู้ใช้คนนี้ไหมนะครับ ถ้าเราต้องการเรากดตกลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเรากด cancel หรือว่ายกเลิกตรงนี้ออกไปนะครับ ทีนี้ผมต้องการเก็บก็คือกดตกลงเข้าไป นะครับ อันนี้เป็นการ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการทำในส่วนของบัตรพนักงานใบต่อไปนะครับ ให้เรากดตกลงได้เลยนะครับ จะขึ้นรหัสพนักงานต่อไปให้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการแล้วนะครับ เรากด เอ็กซ์ ออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับ เราบัตรทาบ นะครับ จะมีเสียงตอบรับแล้วก็ประตูสามารถเปิดได้ นะครับ